เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
17:13 น.ศักดิ์สยามอุณหภูมิร่างกาย 36.4 องศาหายใจเองได้ 100% ขณะสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์แจ้งไทม์ไลน์ทีมงานหน้าห้องเป็นผังการติดเชื้อโควิดบัตรไปเที่ยวด้วยกัน 17:28 น.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งสารให้กำลังใจตำรวจมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนขณะยอดตำรวจทั่วประเทศติดโควิด -19 แล้ว 92 นายกองบัญชาการตำรวจนครบาลสูงสุด 49 นาย 17:41 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประกาศราคากลางอ้างอิงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดที่ 6 กิโลกรัมละ 8.50 บาท เท่าราคาประกันรายได้รัฐบาล ล่าสุด 17:54 น.ประชาชนกลับบ้านช่วงสงกรานต์ทำถนนมิตรภาพช่วงสระบุรีโคราชติดแน่นทำความเร็วได้เพียง 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดรถแน่นทั้งคืน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup